ครับ
วันนี้
ครับผม
การจัดงาน เป็นยังไงบ้างคะ
เรื่องการจัดงานก่อนนะ
ครับผมวันนี้รู้สึกดีใจนะครับแล้วก็ยินดีกับทุกรางวัลที่ได้รับรางวัลนะครับก็ขอบคุณทุกคนมากครับ
ในเรื่องของที่แบบเราจัดมอบรางวัลคนของที่อันนี้เราเล็งเห็นความสำคัญของการมอบรางวัลในครั้งนี้ยังไงบ้างอะ
ครับผม ครับปกติ ปีนี้เป็นปีที่5แล้วนะครับก็คือจัดในนามชมรมนะครับก็คือเล็งเห็นความสำคัญของอยากให้กำลังใจทุกสาขาอาชีพอะครับแม้กระทั่งเยาวชนนะครับองค์กรสินค้าแล้วก็ ดารานักแสดงอะครับ
ปีนี้เรามีความพิเศษยังไงบ้างเราเพิ่มสาขาอะไรขึ้นมาบ้างเพิ่มหรือเปล่าคะ
สาขานะครับก็เพิ่มสาขาศิลปินนะครับแล้วก็เกี่ยวกับซีรีส์วายเลยครับครับผม
ค่ะเห็นว่านักแสดงซีรีส์วายมาเยอะเลยในส่วนของซีรีส์วาย
ใช่ครับ ครับผม
วันนี้เรามามีการมาร่วมมือกันยังไงบ้างอะ
ครับผม ทาง GYV ร่วมมือกับทาง M4 นะครับก็คือผลิตซีรีส์ Time The Series นะครับหรือ Time ผ่านเวลาครับผม
อยากให้เล่าเรื่องราวรายละเอียดนิดนึง
ครับผม
ครับผมก็เรื่อง Time The Series นะครับจริงๆเราก็ได้มีการบวงสรวงนะครับไปคร่าวๆแล้วแต่ว่าวันนี้เนี่ยอยากจะมาอัปเดตกันว่า Time The Series เราใกล้ปิดกล้องแล้วครับแล้วก็ตอนนี้เนี่ยอยู่ใน process ของการตัดต่อแล้วก็เชื่อว่าช่วงต้นปีหน้าเนี่ยทุกคนจะได้เห็นผลงานของน้องๆแน่นอนเรื่อง Time The Series นะครับก็ต้องบอกก่อนว่าความพิเศษของมันเนี่ยนอกเหนือจากเป็นซีรีส์วายที่มาจากนิยายแล้วเนี่ยมันเป็นเรื่องของการย้อนเวลากลับไปแก้ไขสิ่งที่ผิดพลาดในอดีตซึ่งธีมเนี่ยจะค่อนข้างแตกต่างจากซีรีส์เรื่องอื่นที่สำคัญเป็นอีกครั้งที่เติร์กกลับมาทำละครหรือว่าซีรีส์แนวดราม่าแอคชั่นนะครับก็เรื่องราวเป็นยังไงเนี่ยให้นักแสดงนำของเราเนี่ยเล่าดีกว่าอ่ะ น้อง จิมมี่เป็นตัวแทนน้องๆเล่ากันหน่อยว่าเรื่องราวเป็นยังไงบ้าง
ได้ครับผม สวัสดีครับผมจิมมี่นะครับผมรับบทเป็นต้าแล้วก็โฟมครับ ก็ในเรื่องของ Time The Series นะครับผมจะเป็นเรื่องราวเกี่ยวกับการย้อนเวลานะครับผมของตัวผมเองก็คือโฟมเนี่ยย้อนเวลากลับไปเป็นต้าเพื่อช่วยเหลือคนรักที่ตายจากไปนั่นคือคริสนั่นเองครับผม ซึ่งในช่วงเวลาที่เราย้อนไปเนี่ยเราก็จะพบเจอกับเรื่องราวต่างๆ มากมายครับผมไม่ว่าจะเป็นเรื่องของชีวิตกลางคืนนะครับอย่างที่ทุกคนรู้ว่าบาร์โฮสแล้วก็จะมีการมีแนวแอคชั่นเนาะอย่างที่พี่เติร์กบอกครับมีความผสมผสานเข้ามาด้วย แล้วก็มีเรื่องของวงการบันเทิงเบื้องหลัง แล้วก็มี comedy comedy ด้วย
ครับผม ต่อไปพระเอกของเรา
ครับ อ่า
ครับ
น้องแคมป์น้องแคมป์
แนะนำตัวหน่อย
ครับสวัสดีครับผมแคมป์นะครับรับบทเป็นคิดนะครับในเรื่องก็จะมีครบทุกรสชาติเลยครับพวกเราก็จะเป็นแบบแนวดราม่าแนวแอคชั่น comedy ก็มีเนาะ แนว love scene love scene ก็มีครับครบครับ
สี่ก็มี
ครับ
ครับผมอ่ะ
นอกจากใกล้จะปิดกล้องแล้ว การร่วมงานกันในกองถ่ายเป็นยังไงบ้างแต่ละคน
ก็จริงๆก็ค่อนข้างสนุกสนานนะเพราะว่าอย่างที่ผมบอกว่าน้องเนี่ยหลายๆคนยังเป็นนักแสดงใหม่แต่ว่ามีการพัฒนาการที่ดีแล้วทุกคนอยู่กันสนิทสนมจริงใช้เวลาเวิร์กช็อปเนี่ยต้องใช้คำว่าเป็นปีเลยที่เขามีเวลาใช้ชีวิตอยู่ด้วยกันนะครับเขาก็เลยสนุกสนานแล้วพอเล่นออกมาเล่นแล้วเราเชื่อเล่นแล้วเชื่อว่าเขาเป็น
ใช่ครับ
character อะไรจริงๆที่สำคัญหลายๆคนเนี่ยไม่เคยมีโอกาสได้ชิมลาง ฉากแอคชั่นเราก็ต้องมา train กันใหม่แต่ละคนว่าท่าชกท่าอะไรเขาอาจจะยังไม่ถูกต้องเราก็ค่อยๆปรับกันไปนะครับแต่ว่ามีอีกเรื่องหนึ่งที่น่าสนใจที่อยู่ในเรื่องของ Time The Series คือชีวิตของบาร์โฮสเรื่องนี้จะเป็นการโชว์ให้เห็นว่าน้องๆที่ใช้ชีวิตในบาร์โฮสเนี่ยที่เขาต้องสู้ชีวิตต้องการที่จะก้าวขึ้นมาเป็นดาวในบาร์โฮสเนี่ยมันมีการแข่งขันอะไรยังไงบ้างซึ่งน้องๆทุกคนเนี่ยได้แอบทำ research มากันแล้วฮะก็เลยไม่รู้ว่าไป research ที่ไหนแอบไปกันเอง หรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยแต่เอาเป็นว่าก็ทุกคนก็น่ารักนะครับให้ความร่วมมือเป็นอย่างดีแล้วก็ค่อนข้างมั่นใจว่าทีมนักแสดงทีมนี้เนี่ยน่าจะทำให้ซีรีส์เรื่องนี้สมบูรณ์แบบมากที่สุดครับ
จะได้เห็นฉากพิเศษแบบกุ๊กกิ๊ก love scene น่ารักหรือว่าหวือหวาอะไรไหมคะในเรื่องนี้
แน่นอนฮะแน่นอนเลยฮะ
แน่นอนครับแน่นอน
อย่างที่ผมบอกว่าเรื่องนี้มันมีเรื่องที่เกี่ยวกับบาร์โฮสนะครับทีเนี้ยจากก่อนหน้านี้ M-Flow เวลาเราทำซีรีส์เนี่ยอาจจะเป็นซีรีส์วายแบบน่ารักกุ๊กกิ๊กสดใสแบบไอหลงไหนนะครับแต่มาเรื่อง Time เนี่ยเรารู้สึกว่า <laughs> ด้วยเรื่องที่มันมีความเป็นแอคชั่นดุดันแล้วเนี่ยบอกเลยครับว่า NC เราดุดันไม่แพ้ที่ไหนแน่นอนรอบนี้
อ่าใช่ไหม
ใช่ครับการันตี
ฝั่งนี้ฝากหน่อยค่ะฝากติดตามหน่อย
ฝากกันแนะนำชื่อก่อนแล้วก็ติดตาม
ครับ
แนะนำชื่อตีก่อน
ครับสวัสดีครับผมบาสการันรับบทเป็นปาร์คนะครับ ก็อยากจะฝากทุกคนนะครับฝากติดตาม Time ผ่านเวลา The Series ด้วยนะครับนอกจากพวกเรานักแสดงนะครับจะตั้งใจแล้วเนี่ยก็ยังมีทีมงานที่อยู่เบื้องหลังนะครับที่คอยทำงานอย่างเต็มที่เหมือนกันก็เลยอยากจะฝากเรื่อง Time ผ่านเวลา The Series ไว้ในอ้อมอกอ้อมใจทุกคนด้วยนะครับ
น้องเพชร
อ้าวเพชรนะ
สวัสดีครับเพชรนะครับรับบทเป็นบิวครับก็ อย่างที่พี่เติร์กบอกไปนะครับว่าเป็นซีรีส์เรื่องแรกของพวกเราหลายๆคนเลยครับก็ฝากซีรีส์เรื่องแรกของพวกเรานะครับ Time ผ่านเวลา The Series นะครับ
ครับน้องอาร์ต
พี่อาร์ต
สวัสดีครับผมอาร์ตนะครับรับบทเป็นหมอเทียนทศครับอยากจะบอกว่าใครที่ดูขอบคุณมากๆนะครับแล้วก็เราดีใจมากๆเพราะว่าซีรีส์ของเราคุณภาพจริงๆครับไม่ผิดหวังแน่นอนขอบคุณมากๆครับ
ครับ
อีกคู่หนึ่ง
คู่น้องเล็กคู่น้องเล็กมาแล้ว
นี่ดาวรุ่งดาวรุ่งเราเชิญครับแบบ
ก็ฝากติดตาม Time The Series ด้วยนะครับ ก็
แนะนำชื่อก่อนชื่ออะไรชื่ออะไร
อ๋อชื่ออะตอมครับอะตอมปิยวัฒน์รับบทเป็นลิตเติ้ลครับ ก็ Time The Series ของเรา พวกพี่ๆเขาก็จะแบบว่าเป็นแนว ผู้ใหญ่หน่อย เราก็จะมา part เด็กหน่อยอะไรอย่างนี้
โอ้ย
ครับผมก็ฝากติดตามด้วยนะครับ
น้องแจม
สวัสดีครับ ผมแจมพีรพัฒน์นะครับ รับบทเป็นกองทัพเป็นน้องชายของคุณหมอเทียนทศนะครับ ก็อย่างที่อาตอมหรือว่าลิตเติ้ลได้พูดไปนะครับว่า เรื่องราวของ คู่ของพี่ๆเนี่ยก็จะออกไปทางดูเด็ดเผ็ดมันนิดนึงส่วนน้องๆเนี่ยก็จะมันทางน่ารักน่ารักหน่อยยังไงก็ฝากติดตาม Time The Series ของพวกเราด้วยนะครับ
แอบกระซิบนิดนึงฮะ นอกเหนือจากทีมน้องๆ นักแสดงที่อยู่กับผมในวันนี้แล้วเนี่ย ยังมีนักแสดงอีกหลาย ๆ ท่านที่น่าจับตามาร่วมเรื่องนี้ด้วยนะครับ มีพี่โก้เฮียรศักดิ์นะครับ พี่อ้วนรีเทิร์นนะครับผม แล้วก็แพรรี่ไพวันบอกเลยครับว่าเรื่องนี้เนี่ยยกทัพมาเข้มข้นกลมกล่อมแน่นอนฝากด้วยครับ
ฝากด้วยครับ
เดี๋ยวอยากให้ฝากหน่อยค่ะในครั้งหน้าเราจะมีกิจกรรมดีๆอะไรจัดขึ้นหรือเกิดขึ้นอีกแล้วก็เป็นแสดงความยินดีกับผู้ได้รับรางวัลในวันนี้
ครับผมวันนี้ก็ยินดีกับทุกรางวัลอีกครั้งหนึ่งอะครับก็คือโดยปกติอะชมรมอาจจะจัดปีละครั้งอยู่แล้วนะครับก็คือประมาณเดือนสิงหาของทุกๆปีครับแล้วก็เดี๋ยวปีหน้าก็เจอกันใหม่นะครับ วันปีนี้คือขอบคุณจริงๆครับขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ ขอบคุณมากครับ ขอบคุณครับ
เดี๋ยวถ่ายรูปนะคะ ไปนอนละ